ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมสามัญประจำปี 2566 ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 อำเภอสีชมพู แบ่งเขตบริการทางการศึกษาออกเป็น 3 ศูนย์เครือข่ายดังนี้ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนดงชมพู และศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนาจารย์สำยาง โดยการนำของนายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 นายเอกศักดิ์จันทกา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู ประกอบด้วยโรงเรียนในตำบลวังเพิ่ม ตำบลศรีสุข และตำบลบ้านใหม่ จำนวน 16 โรงเรียน และมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 12 คนดังนี้ 1. นายคำปัญญาชัยคำดี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนว่านไฟประชาสรรค์ ประธานศูนย์เครือข่าย 2. นายประดิษฐ์วงจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสกรัง กุดบัววังทรายขาว 3. นายอาทิตย์ทองดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่โศกส้มกบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนสวรรค์ 4. นายสัญญพงษ์ดีบุญมีณชุมแพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา 5. นายธรรมวิทย์หนูบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกหาดสวรรค์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง 6. นายอำนาจพลเดชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศกจานาดี 7. นายวีรวุฒิเรืองตังยาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากห้วยฝาง 8. นางสาวยุวเรศโพธิปัสสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีสุข 9. นางสาวกฤษณาโพล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกุงหินลาดโคกเจริญ 10. นายจิรเดชหนวดสันติ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่โศกส้มกบ 11. นายอภิรักษ์สุพิมพ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม 12. นายบันทึกคงพิรุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งเม่นหนองดู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว เลขานุการศูนย์เครือข่าย โดยมีศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่ายคือ นายสมชายโพสี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนดงชมพู ประกอบด้วยโรงเรียนในตำบลบริบูรณ์ ตำบลดงลาน และตำบลสีชมพู จำนวน 14 โรงเรียน และมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 9 คนดังนี้ 1. นายสาธิตคำชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาขาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพงโนนประวัติ ประธานศูนย์เครือข่าย 2. นายวุฒิพงศ์ศรีจันทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบริบูรณ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้างน้อยโนนสวัสดิ์ 3. นายประยูรชาริน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกปักกุง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองหลางโนนไผ่งาม 4. นายอำนวยบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสีชมพู 5. นายพิรมคำบุญเกิด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาใกล้พิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปาน 6. นายศักดาประยูรชาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำจำปา 7. นายบุญสวนวรรณโอภาส ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างทองวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุดม 8. นางสาวรัชชาพิรมแก้วพิรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาขาม 9. นายต่อพงษ์ผิวนางาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังขอนแดงหนองยะปล่อง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง เลขานุการศูนย์เครือข่าย โดยมีศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่ายคือ นางสมปองจักโนวัน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนาจารซำยาง ประกอบด้วยโรงเรียนในตำบลนาจารตำบลหนองแดง และตำบลซำยาง จำนวน 16 โรงเรียน และมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 8 คนดังนี้ 1. นายเสรีหลักม่วง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารนาเจริญโนนทัน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติสุข ประธานศูนย์เครือข่าย 2. นายเกียรติชัยศรีระชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกระบือวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองทุ่มประชาสรรค์ 3. นางจรวีวอหา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสำราญหนองยาขาว 4. นายณัฐพลลูกคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่ากุญชร 5. นายไกรสอนพึ่งพบ ผู้อำนวยการโรงเรียนโศกเต็นวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโก 6. นายสารโรจน์ปาสาทัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไฮวังขอนยมนางาม 7. นายภาคภูมิภูมา ผู้อำนวยการโรงเรียนภูหารศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนงาม และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปลาซิว 8. นายสุราชจันผาผาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำยาง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสารจอดร่องกอง เลขานุการศูนย์เครือข่าย โดยมีศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่ายคือ นางสาวกาญจนพัฒน์ศรีดาแหลม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ โรงเรียนในเขตอำเภอสีชมพู เราขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายที่มุ่งสู่ดาวดวงเดียวกัน ไม่เคยหยุดพัฒนา มีความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาในเขตอำเภอสีชมพู เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรมอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเสมอภาค เป็นกำลังพลที่มีทักษะและศักยภาพรองรับการพัฒนาประเทศ ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนในอำเภอสีชมพูทั้ง 3 ศูนย์ พร้อมรับนโยบายใครๆก็ไปห้องเรียน
ใครใครก็ไปห้องเรียน
ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2566 1. เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อม และบรรยากาศภายในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสถานศึกษาปลอดภัย New Normal 2. เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้ครู จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เปลี่ยนบทบาทจากครูผู้สอนเป็นโค้ชผู้ให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะการเรียนรู้ หรือผู้อำนวยการเรียนรู้ และเพื่อมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น 3. เพื่อให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถการเรียนรู้ การบูรณาการทักษะในการทำงานตามวัย และลักษณะของผู้เรียน เพื่อเป็นแนวทางให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนในสังกัด ได้นำไปใช้ วางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป